สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้เราไปที่เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวกันดีกว่านะคะสำหรับในเรื่องนี้ก็มีหลายคู่รักให้พวกเราได้เห็นกันเนาะเพราะว่าในบรรดาบทของคู่รักทั้งหลายเนี่ยก็ดึงนะคะทำให้ airtime ของพระเอกนางเอกของพวกเราก็น้อยลงไปนะคะแต่ว่าทุกๆคู่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ใน episode นี้เรามาดูกันนะคะคู่ของลิลี่นะคะกับทางด้านของเสี่ยวอีเซียวนั่นเองค่ะคู่นี้เนาะหวานชอบผู้หญิงนะคะก็คือชอบลิลี่มากๆเลยเธอสวยนะคะดารานำของเรื่องในเรื่องนี้ก็คือเซเว่นนะคะฐานซ่งอินชิวข่ายแล้วก็มีเหอรุ่ยเซียนนะคะซึ่งคุณเหอรุ่ยเซียนเนี่ยแหละค่ะก็เป็นผู้ที่รับบทเป็นลีลี่เนี่ยนะคะก็ในตอนนี้นะก็คงเรื่องที่เป็นการเป็นผู้ประกอบการของนางเอกจี้ชิงของพวกเรานั้นนะคะก็ตั้งตัวได้เรียบร้อยผ่านการสนับสนุนนะคะแล้วก็การแนะนำนะคะจากพระเอกของพวกเรานี่เองค่ะเรื่องราวนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ในเชิงธุรกิจในการที่จะตั้งนะคะธุรกิจบริษัทของตัวเองให้มีความมั่นคงขึ้นก็ได้อะไรดีๆเยอะจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะนางเอกของพวกเราค่ะจี้ชิงเองก็เข้าใจนะคะการทำการตลาดแล้วก็ทิศทางของธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วจากนั้นนะคะก็มีประโยชน์นะแล้วก็มีข้อคิดดีๆจากเรื่องของโอเคการทำงานก็ส่วนทำงานความรักมันก็ต้องมีคือคนเราจะมุ่งไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวมันก็จะไม่เกิดความสมดุลในชีวิตนะคะทีนี้นอกเหนือจากนางเอกของพวกเราแล้วเนี่ยก็ยังมีนะคะอย่างลี่ลี่เนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นนางรองนะคะสำหรับบทนี้แต่ก็มีคู่เป็นของตัวเองด้วยนะคะบทบาทนี้นะคะจริงๆแล้วเธอมีแซ่นะเพื่อนๆลี่ลี่จริงๆแล้วไม่ได้แซ่หลี่นะไม่ใช่แบบหลี่ลี่อะไรเงี้ย แซ่ซูนะซูหลี่นะคะในส่วนของนิยายต้นฉบับใช้แซ่แซ่ซูนะคะก็คุณเหอรุ่ยเซียนรับบทนี้ค่ะคุณเหอรุ่ยเซียนนี้เป็นรุ่น เก้าสิบ นะเพื่อนๆ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป๊ะๆเลยนะคะก็ในฐานะของดารานักแสดงนี้ก็ปรากฏผลงานมาบ่อยครั้งเลยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเป็นบทแบบบทสนับสนุนบทสมทบนะคะแต่เธอก็เคยเป็นนางเอกเต็มตัวมาแล้วเหมือนกันนะในบางเรื่องนะคะก็พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยละค่ะชีวิตของเธอในเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าดึงดูดความน่าสนใจให้กับผู้ชมเนาะก็ทางด้านของตัวลิลี่เองนะคะได้พบกับคุณเซียวค่ะซึ่งเรียกได้ว่าคุณเซียวนี้ก็เป็นทั้งเพื่อนคือเป็นคนสนิทเลยอะของทางหันถิงพระเอกของพวกเราอีกทีนึงแล้วการที่ได้พบกันเหมือนกับพบกันแล้วก็ครั้งแรกอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนพบกันในบาร์แห่งหนึ่งนะคะซึ่งทั้งสองนั้นก็มีความสัมพันธ์กันหลังจากการที่พบกันเพียงครั้งเดียวอะค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นด้วยเป็นความรักแบบ one night stand ก่อนได้นะ <laughs> เป็นแบบรักแบบ fast food นะคะเจอกันในบาร์เพื่อนๆค่ะนี่ก็จากนั้นก็พอ แยกย้ายกันไปเนาะก็ไปสู่ชีวิตการทำงานที่มันยุ่งวุ่นวายในปัจจุบันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนของวัยรุ่นเนาะยุคใหม่เนี่ยมันก็มีอันตรายที่ซ่อนอยู่มากมายกับความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นรักแบบฟาสต์ฟู้ดอย่างนี้นะคะอาหารจานด่วน ก็ณจุดนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าในตอนที่โครงเรื่องของละครมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้นะคะมันก็ร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแม้ว่าบางทีมันก็ดูแล้วก็เกินเกินกว่าเกินกว่าข้อตกลงเดิมนะคะก็คือเหมือนกับตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมาผูกพันอะไรกันอะไรเงี้ยสำหรับคู่นี้เนาะนี่ตามความคิดเห็นของลีลี่นะคะคือความรักไอ้แบบอาหารจานด่วนระหว่างพวกเขาเนี่ยก็คือมันมันจะเหมาะสมเฉพาะช่วงเวลาที่มันแบบเออสภาพจิตใจหรืออะไรก็ตามมันมีความคลุมเครือคลุมเครืออยู่เท่านั้นนะคะแต่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรที่จะที่จะก้าวต่อไปอีกอะค่ะก็มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ในลักษณะนั้นในความคิดเห็นของลีลี่นะคะนี่อย่างไรก็ตามค่ะในจุดของที่เรียกว่า จะใช้คำว่าความอยากก็ไม่ได้ ต้องใช้คำว่าความรู้สึกอะมันก็จะอยู่เหนือนอกนะคะนอกเหนือจากการควบคุมแล้วก็อยู่นอกเหนือจากหลักของเหตุผลนั่นเองนะคะดังนั้นมันก็เลยนะคะมีครั้งที่สองก็หลังจากครั้งที่หนึ่งผ่านไปมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีในช่วงแรกๆเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่านานๆไปนะคะพอแบบเออได้ได้ใกล้ชิดได้ฟาสต์ฟู้ดกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เกิดการตกหลุมรักกันขึ้นนะคะโดยเฉพาะทางด้านผู้หญิงเนี่ยสายสายผู้หญิงเราจะเห็นแล้วว่าด้วยชีวิตของตัวของเธอเองนะคะที่มาอยู่ในเมืองใหญ่อะไรแบบเนี้ยจริงๆตัวเองก็เป็นคนที่โหยหาความรักเช่นเดียวกันขาดความรักนะคะดังนั้นพอแบบเออพอเจอผู้ชายคนนี้แล้วจริงๆเนี่ยลิลี่เองต่อมาเนี่ยนางก็คิดถึงการแต่งงานเช่นเดียวกันนะแต่ว่าพอคิดถึงณจุดนี้แล้วนะคะมันกลายเป็นว่าค่ะโอ้โหน่าน่าเสียใจเนาะเพราะว่าจุดเนี้ยมันกำลังจะพาเธอนั้นลงไปสู่ขุมนรกนั่นเองนะคะก็ในตอนที่แบบลีลี่สับสนนะคะเธอก็แบบด้วยความที่ฟาสต์ฟู้ดกันมาเรื่อยๆเนาะก็คาดไม่ถึงว่าตัวเองจะท้องนะคะนี้หลังจากที่แบบเออคิดแล้วแล้วก็ดิ้นรนกับทุกสิ่งทุกอย่างโน่นนี่สลตะออกมาก็ตัดสินใจที่จะบอกเอออีเซียวไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็แต่ว่าสิ่งที่เป็นคำตอบที่ตัวเธอเองก็รอคอยนะคะเธอเองก็ไม่คาดคิดอีกแล้ว <laughs> ไม่คาดคิดอีกแล้วนะคะว่าเออการที่ได้อยู่กับคนเนี้ยเออเสี่ยวอี้เซียวเนี่ยเป็นเวลานานๆนั้นจะแบบไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสุขทางกายค่ะแต่ว่าตัวของเธอเองก็ไม่สามารถจะตำหนิไอ้ผู้ชายคนนี้ได้นะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นพวกเขาสองคนที่เริ่มต้นแล้วก็คิดแบบนี้มาค่ะแต่ว่าณจุดนี้ก็คือนะคะฝ่ายผู้ชายนั้นมีภรรยาอยู่แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคือพวกเขาก็เลยเหมือนกับว่าอืมมากินกันในตอนที่แบบในตอนที่แบบแบบลับหลังภรรยาของ ของอี้เซียวอะไรแบบนี้ละค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คาดไม่ถึงของลีลี่เลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ฝ่ายชายก็ต้องตัดสินใจที่จะบอกเรื่องนี้ไป เพราะว่าเพราะว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วไง ส่วนลีลี่เองก็กำลังท้องใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพอบอกไปแล้วเนี่ยสถานะจากที่ที่แอบกินกันก็กลายเป็นว่าเอ้าลีลี่ก็จะกลายเป็นเมียน้อยไปอย่างเป็นทางการเลยโดยที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน <laughs> เออนะคะเอา <laughs> ก็ณจุดนี้นะคะ ก็ตัวเองเนี่ยแทนที่จะแบบเออมีโอกาสได้ผู้ชายแบบที่เขาเรียกว่าไงเดียมีโอกาสที่จะได้เป็นภรรยาเบอร์หนึ่งแต่แล้วก็ด้วยความจำเป็นแล้วก็หลังจากที่ประสบเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็ทำให้ตัวของผู้หญิงเองก็ไม่ลังเลค่ะ คือเป็นเมียน้อยไม่ได้เนาะ <laughs> เป็นเมียน้อยไม่ได้นะคะ นางก็มีความคิดของนางเช่นเดียวกันสำหรับลีลี่ เพราะฉะนั้นก็ตกลงที่จะแยกทางกันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่ความรักที่เริ่มต้นกันแบบ one night stand แล้วก็แบบเออแอบต่อเนื่องกันมาเนาะ ก็ต้องก็ยังไงดีล่ะ ถ้าเกิดว่าใจแข็งพอก็ถ้าจะกินกันแอบกินกันแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม แต่ถ้าใจไม่แข็งพอแล้วไปตกหลุมรัก ใครตกหลุมรักก่อนก็ถือว่าแพ้แหละสำหรับงานนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในละครมันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงชีวิตของคนในเมืองนะคะ คือบางทีแล้วก็แบบเออถูกใจกันรูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้ แล้วก็บางทีก็ถูกใจกันด้วยนิสัยใจคอ แล้วก็ในช่วงที่คบกันก็ไม่รู้หรอกว่านะคะ เบื้องหลังของแต่ละคนนั้นมีมีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะคะ มีเมียหรือเปล่า มีสามีแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ นอกจากนี้แล้วเราเป็นชาวพุทธเนาะ เราก็ต้องนึกถึงหลักของครอบครัวด้วยข้อสามใช่ไหมศีลข้อสามนอกกาเมนะคะ ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ จะได้ไม่เกิดเรื่องยุ่งยากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชีวิตของลีลี่นะคะ กับเสี่ยวอี้เซียวนี่ก็จะเป็นอะไรที่เออเขาแยกทางกันก็เป็นเป็นเรื่องราวที่เหมาะสมที่สุดนะ เออ <laughs> กับสถานการณ์ กับสถานการณ์ในเรื่องนี้นะคะ ส่วนสำหรับพระเอกกับนางเอกของพวกเรานั้น โอ้โหค่ะ ใน ในช่วงปัจจุบันนี้เราก็ได้รับการสาดน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวจุ๊บกัน เดี๋ยวโอบกัน เดี๋ยวกอดกัน โอ้โหค่ะ มีแต่ความหอมหวานนะเรียกได้ว่า <laughs> ดูไปก็มีความสุขไปนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราก็ดูตัวอย่าง เออ คู่นี้มีความทุกข์ไม่เป็นไร อ่ะ อีกคู่หนึ่ง อ่ะ โอเค มีปัญหาเคลียร์ได้นะคะ เราก็มาดูคู่พระเอกนางเอกของพวกเรานะคะ ก็มีความรักดีๆแบ่งให้กัน แล้วก็เรื่องราวของกำลังใจนะคะ ที่ช่วย support ซึ่งกันและกัน อย่าลืมดูกันนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็สนุกดีค่ะ ทั้งคุณชูไข่แล้วก็ฐานสงอินนะคะ ก็แสดงเรื่องนี้เคมีดีเนาะ เออ หวานว่าเคมีสาธารณะมากเลยสำหรับคู่นี้นะคะ อย่าลืมดูกันค่ะ เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ